สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะครูแนนจะมาเล่านิทานสระอีนะคะ เรื่องปาร์ตี้เป่าปีนะคะอ่าหน้ารองก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ปาร์ตี้เป่าปีนะคะ นิทานสระอี วันนี้วันดี มีงานปาร์ตี้ ทุกคนถือปี่สีหน้าเบิกบาน ชะนีกับหมี ชี้ให้สัญญาณ วงปี่ประสานสำราญเต็มที่ พ่อไก่สามสี หวีผมหนึ่งที ก่อนเริ่มเสียงปี่ เอ็กอี้เอ็กอี้ หมูเป่าหลายที อู๊ดอีอีอี หนูเป่าทีที จี๊ด จีจีจี เป็ดเป่าถูกคีย์ กาบกี้กี้กี้ ตุ๊กแกเป่าสิ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ จ๋อเป่าเข้าที เจี๊ยกจีเจี๊ยกจี วัวเป่าเต็มที่ มอมีมีมี แมงหวี่เป่าดี วีหวีวีหวี หมาเป่าเร็วรี่ ฮ่งฮี่ฮี่ฮี่ เสียงปี่ อีอี กีกีจีจี มีมีหวีหวี ฮี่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  สุดท้ายเจ้าม้า ยิ้มร่าตาหยี ปี่ก็ไม่มี ร้องฮีฮีฮี อ่า ว้าว สวยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานปาร์ตี้ของเหล่าสัตว์ที่อยู่ในป่านะคะ เป็นปาร์ตี้เป่าปี่นะคะอ่านิทานวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ